สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวเสาร์ย้ายเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมีนนะคะ วันที่ 19 พฤษภาคมเนี่ยดาวเสาร์จะย้ายจากราศีกุมไปอยู่ที่ราศีมีน อยู่ที่ราศีมีนเนี่ยจนถึงวันที่ 23 สิงหาคม 2018 และดาวเสาร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนราภะ ราภะกุมลัคนาเนี่ย ก็ถือเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ ถือเป็นเรื่องดี นึกถึงว่าคุณจะมีลาภอยู่มาเข้ามาเนืองๆ แต่ทีนี้ลาภผลที่เข้ามาบางครั้งอ่ะ มันต้องมีการรอคอย ต้องอดทน ต้องใช้เวลาในการรอคอยหน่อยนะ เพราะนั้นไม่รู้ว่าณเวลานั้นคุณจะทำกิจกรรมอะไรกัน มีสถานการณ์อะไรกันเกี่ยวกับเรื่องลาภผลคุณ และลาภผลของคุณเองเนี่ย อาจจะไม่ใช่ เป็นเรื่องของ เงินทองก็ได้นะ อาจจะเป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ หรือผลิตผลทางการเกษตรเองก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้มันก็ต้องดูด้วยนะว่าก่อนหน้านี้ คุณทำอาชีพอะไรหรือทำ กิจกรรมอะไรกันหรือเปล่า หรือไอ้สิ่งที่คุณทำมานานแล้วเนี่ย พอละมาเป็นกลุ่มลัคนาคุณ คุณจะได้เห็น ผลตอบแทนหรือผลผลิตคุณเองก็ได้ ทีนี้นึกว่าต้องทุกอย่างต้องดูที่สถานการณ์จริงๆของแต่ละคนนะ แล้วได้มากได้น้อยได้แตกต่างกันนะ อย่างเช่น ถ้าในพื้นเดิมของคุณเนี่ย ดาวเสาร์คุณเป็นเกษตรนะ และรอบอายุคุณเองอ่ะ รอบอายุคุณเนี่ย เป็น สี สีคือดี เป็นสิ่งดีๆ มีความสุขก็ได้ รายได้ก็ได้ค่ะ หรือผลผลิตที่งอกงามเยอะๆ พอ ดาวเสาร์ย้ายไปวันที่ 19 พฤษภาคมเนี้ย ไปกุมลัคนาคุณ น่าคิดว่าคุณน่ะจะมีเรื่องดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของอะไรล่ะ แต่ละคนที่คุณทำอ่ะ รวมถึงถ้าคุณเป็นเกษตรกร พืชผลทางการเกษตรของคุณเอง อาจจะได้ผลผลิตเยอะ มีลูกค้าเข้ามาใช้ ซื้อบริการเยอะก็ได้ ซื้อผลิตผลของคุณเยอะอย่างเงี้ย มันก็มองตรงนั้นได้เหมือนกันนะ เพราะอันนี้นะไม่รู้ว่าใน ภาพชะตาเป็นยังไง แต่เพียงแต่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าในพื้นเดิมของใคร ถ้าดาวเสาร์ดี รอบอายุดี มันจะเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้น แล้วเรามองอีกมุมนึง ถ้า เมื่อก่อนเนี่ย ในพื้นเดิมเราเนี่ย ดาวเสาร์เราเนี่ยเป็นประเกษตร ประเกษตรก็คือ ดาวเสาร์เนี่ย ไม่สมบูรณ์แบบละ และในรอบอายุคุณเองอะการีเป็นการี การีก็เหมือนว่าเป็นเรื่องของ มีความเสียหายนิดๆหน่อยๆนะคะ หรือเรื่องค่าใช้จ่ายก็ได้ แม้กระทั่งเรื่องของ สิ่งที่คุณทำน่ะ บางทีอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ผลเต็มที่ หรือจะช้าหน่อย ต้อง อาจจะช้าแล้วก็เกิด มีอุปสรรคบ้างนิดหน่อย หรือแม้กระทั่งกาลีเนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่ เสียหายก็ได้ อย่างเช่น สิ่งที่เสียหายนะมองงี้ ใครที่ ค้าขายของเก่า คนที่เก็บ พวก ขยะรีไซเคิลต่างๆยกตัวอย่างนะ เนี่ย แล้วก็ มองว่า พอดาวเสาร์ จรอยู่ที่กุมลัคนาคุณ เป็นดาวเจ้าเรือน ราพะใช่ไหมคะ กลุ่มรัก เนี่ย สิ่งที่คุณเก็บอะ ค้าขายของเก่าเนี่ย มันก็จะเกิดประโยชน์กับคุณเอง จะเกิดยังไงล่ะ ก็ต้องดูก่อนหน้านี้ว่าคุณเก็บ ของเก่าเนี่ยสะสมมานานอย่าง สมมติคุณเก็บขวดที่ไม่ใช้แล้วเนี่ย เก็บมานานมาก เยอะแล้ว ทีนี้คุณก็มาขาย มันอาจจะได้ราคาก็ได้ มองตรงนี้ด้วยนะ หรือ ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับการ ของเสีย หายอะไรประมาณนี้ เป็นของดีๆ อย่างเช่น คุณปลูก อะไรสักอย่างหนึ่ง ผลไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง ก่อนหน้านี้ คุณปลูกไว้ ผลปรากฏว่า มีพายุทำให้ต้นไม้เสียหายของคุณ แล้วพอดาวเสาร์ 19 พฤษภาคม ดาวเสาร์ย้ายแล้ว แทนที่เราจะได้ผลผลิตเยอะ เราอาจจะมีการเสียหายเกิดจากภัยธรรมชาติอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยนะถึงบอกว่ามันต้องย้อนไปดูนะว่าของแต่ละคนมันเป็นเรื่องอะไรกันเนาะ แต่ทีนี้นะเป็นการยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ก็ต้องไปปรับเปลี่ยนกันนะของแต่ละคนนะคะ ก็สำหรับชาวราศีมีนก็มีแค่นี้นะ ก็ไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ